สวัสดีครับทุกคน ก็ไม่ได้เจอกันนานแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้เป็นคลิปแรกในรอบหลายปีก็ตื่นเต้นหน่อย ก็ผมอยากจะบอกว่า สวัสดีทุกคนไม่ได้เจอกันนาน ยังเล่น The Sims 2 กันอยู่ไหมครับ ก็จะพูดแค่นี้แหละ <laughs> ตอนเล่นก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่ผมเข้ามหาวิทยาลัยผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกม The Sims เลยครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องที่อยากจะบอก แต่ว่าก่อนที่จะเข้าเรื่อง ผมก็อยากจะแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งก็คือผมชื่อเล่นชื่อฟุกนะครับ เรียกฟุกก็ได้ แต่ว่าชื่อจริงผมคือชื่อภพธรรม สิทธิราช ก็ผมก็ไม่ค่อยอะไรกับชื่อจริงสักเท่าไหร่ ก็ตอนนี้ผมกำลังเรียนอยู่ที่คณะการสื่อสารมวลชนมช ส่วนใหญ่แล้วผมก็โฟกัสในเรื่องการตัดต่อวิดีโอ การทำ graphic design แต่ว่าที่ผมพูดมานั้นผมก็เรียนรู้ด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าในคณะก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับการทำ content หรือว่าวางแผนประชาสัมพันธ์ต่างๆ แต่ผมแบบจำไม่ค่อยได้แล้วก็นั่นแหละ <laughs> ส่วนนิสัยของผมนะครับ นิสัยของผมจะเป็นคนที่พูดตรงๆ จะเป็นคนที่แบบว่าจะไม่ fake เป็นส่วนใหญ่ แต่ผมจะยอมรับว่าเมื่อก่อนผมมาเป็นคนที่แบบ fake มาก จะบอกเลยว่าในช่วง 2 ปีที่แล้วเนี่ยผมเป็นคนที่แบบค่อนข้าง fake มากเลย แต่ว่าผมอยากจะเป็นคน real ๆมาก เพราะว่าการ fake อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบใช้พลังงานเยอะมาก การที่เราจะแบบ fake อะไรอย่างหนึ่งอะไรแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยจะค่อนข้างที่จะแบบชิลแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากๆ แล้วต่อไปก็คือผมเป็นคนที่ไม่เป็น <laughs> แล้วผมก็ไม่เป็นคนเจ้า perfect ต่อไปแล้ว ก็จะเห็นว่าแบบผมเละ หรือไม่ก็หน้าผมเป็นสิว ผมก็แบบไม่แคร์ แล้วต่อไปก็คือผมเป็นคนที่ไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่อง ผมไม่ได้เป็นคนที่เก่ง ผมเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรตลอดเวลา ผมอยากจะบอกว่าผมเป็นคนที่พูดไม่เก่ง ขนาดพูดตอนนี้ผมยังแบบต้องฝึก โอเค ต้องฝึกพูดอีกเยอะเลย แล้วก็มีอะไรที่ผมต้องเรียนรู้อีกหลายอย่าง ซึ่งผมชอบมาก ผมโอเคมาก โอเค แล้วตอนนี้ผมกำลังฝึกงานอยู่ที่เชียงใหม่ ซึ่งผมก็จะจบจากการฝึกงานก็ถือว่าเป็นการจบมหาลัยอย่างหนึ่งเนาะ ก็จะจบก่อนสิ้นปีนี้ ซึ่งผมกำลังก้าวเข้าสู่วัยทำงาน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากที่เราจะได้แบบว่าอีกไม่นานเราก็ต้องแบบเข้าสู่วัยทำงานแล้ว นั่นแหละครับ ก็เป็นไงบ้างทุกคน ผมก็ไม่ได้คุยกับทุกคนมาประมาณกี่ปีแล้วนะ 6-7 ปีแล้วเนาะ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนอาจจะอยู่ในช่วงแบบใกล้เข้ามหาลัย หรือว่าช่วงที่แบบว่าทำงานหรือว่ากำลังหางานทำอยู่ ซึ่งหลายคนน่ะอาจจะแบบอยู่ในช่วงค้นหาตัวเอง รวมทั้งผมด้วยครับผม ซึ่งผมอยากจะบอกว่า content ในช่องนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น content ที่เกี่ยวกับ productivity มันมีความหมายเยอะมากเลยนะ productivity อ่ะ มันจะมีความหมายประมาณแบบการสร้างผลผลิต การ ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมแล้วความหมายของมันก็คือการที่แบบทำให้เรารู้สึกขยันมากขึ้น ค่อยพูดถึงเรื่องนี้ที่หลังแล้วกันโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าก็คือในคลิปนี้ก็คือผมกำลังจะเปลี่ยนจากชื่อช่องของ Fluke Magic เป็นชื่อ Fluke Phobtham Fluke ก็คือชื่อเล่นของผมส่วนพบธรรมก็คือชื่อจริง ก็ผมแค่รู้สึกว่าถ้าเราอยากจะเป็นที่รู้จักระดับหนึ่งผมก็คิดว่าใช้ชื่อจริงไปเลยดีกว่า เมื่อก่อนผมจะใช้ชื่อ Magic Fluke ซึ่งมารู้ที่หลังว่าชื่อมันซ้ำกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ของบริษัทคูเลเล่ไม่นานมานี้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อ Fluke Magic ซึ่งผมรู้สึกว่าชื่อนี้มันค่อนข้างแบบ เหมือนชื่อสำหรับไว้เล่นเกมหรือว่าชื่อสำหรับแบบ มันไม่ค่อยแบบจริงจังสักเท่าไหร่ผมก็เลยคิดว่าเปลี่ยนเป็นชื่อ FlukePhobtham เลยก็ดีกว่าครับผมส่วนชื่อ Fluke Magic นี่ก็เก็บไว้สำหรับไว้เล่นเกมหรือว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งสมมุติถ้าผมแบบไม่ทำช่องเล่นเกมแล้วผมจะทำอะไรล่ะผมจะเปลี่ยน content ช่องจากที่อย่างที่ผมพูดไปแล้วก็คือ productivity แต่มันมีอะไรเยอะกว่านั้น แต่หลายคนคงแบบมีความคิดนี้ของว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้ช่องนี้อ่ะ ถ้าจะให้พูดตรงๆนะผมอยากจะ ลองหาเงินผ่าน YouTube ซึ่งช่องนี้ผมสามารถหาเงินได้ ก็คือบวกกับที่ว่าผมอ่ะกำลังเข้าสู่ วัยทำงานแล้วซึ่งแน่นอนว่าแบบถ้าได้ทำงานทั้งทีอ่ะ ผมอยากจะทำงานที่ตัวเองชอบหรือทำงานที่ตัวเองแบบมี passion กับมัน ซึ่งคำว่า passion passion โอ้โหเสียงดัดจริตมากเอาใหม่ซึ่งคำว่า passion ในที่นี้ก็คือ มันมีความหมายเยอะมากแต่ละคนให้ความหมายแตกต่างกันด้วยแต่สำหรับผมแล้ว passion ก็คือการได้เราได้ทำสิ่งที่เราชอบ หรือว่าเราทำแล้วเรามีความสุขเรารู้สึกไม่ฝืนเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันแบบโอเคว่ะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าเรากำลังหา passion ของตัวเองอยู่ ซึ่งช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับการหา passion ของตัวเองเฮ้ยสมมติถ้าผมหาเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าคลิปที่ระหว่างทางที่ผมตามหามันอยู่อ่ะมันอาจที่จะช่วย หลายๆคนตามหา passion ของตัวเองได้เหมือนกันซึ่ง passion ที่นี้มันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่แบบว่ายิ่งใหญ่อาจจะเป็นอะไรที่เล็กๆอย่างเช่นแบบการทำความสะอาดหรือว่าการเรียนภาษาหรือว่าการที่แบบ ไปเที่ยวหรือว่าการทำวิดีโอ YouTube อะไรอย่างนี้ครับ <laughs> ก็โอเคก็มาถึงในเรื่อง content ของช่องนี้มีอะไรบ้าง ก็ content แรกก็คือ productivity อย่างที่ผมบอก productivity ก็คือการที่ทำให้เรารู้สึกแบบขยันมากขึ้นก็ผมรู้สึกแปลกใจมากที่แบบว่าในไทยอ่ะมันมีน้อยคนมากที่ยังพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ productivity ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากและมันก็ช่วยผมได้เยอะเลยแบบ ก็อย่างเช่นแบบช่วยให้ผมแบบได้ทำวิดีโอตรงนี้ก็คือได้แบบมาอยู่ตรงหน้า มาอยู่ตรงหน้ากล้องแล้วก็พูดกับกล้อง ซึ่งผมก็บอกเลยว่าเกรงมากแบบเกรงมากจริงๆ ผมพยายามให้ตัวเองแบบรู้สึกไม่ฝืน นั่นแหละมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเริ่มต้นอะไรบางอย่างได้ content ที่ 2 ก็คือไลฟ์สไตล์นะครับไลฟ์สไตล์ในที่นี้ผมก็คือการที่เราได้แชร์ perspective คือหรือว่าทัศนคติ ผมอยากจะบอกว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย อย่างไลฟ์สไตล์ผมก็จะเป็นประมาณพวก introvert introvert ในที่นี้ไม่ได้กับหมายความว่าแบบเราแบบแปลกไปหรือว่า introvert ไม่ใช่สิ่งที่เป็นเรื่องผิดปกติ ผมว่าเป็นคน introvert แล้วการที่จะมาพูดต่อหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบผมไม่ได้เหมือนกับคนที่แบบว่ามีเป็นแบบ extrovert หรือว่าคนที่แบบ energy เยอะๆแบบว่าแบบผมมาหน้ากล้องเราจะเห็นในแบบยูทูบเบอร์หลายคนที่แบบว่าผมมาหน้ากล้องแล้วแบบโอ้ยสวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างแบบ energy แบบนั้นแบบโอ้โหมันเยอะมากแต่ว่าผมอะทำได้อย่างนั้นนะแต่ว่าเราทำได้แค่ ชั่วโมงเดียวสำหรับผมคือชั่วโมงเดียวจากนั้นผมจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบ ไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นอันนั้นคือแบบความเป็น introvert ของผม หรือว่าขนาดมาพูดถึงกล้องอะไรเงี้ยต่อหน้ากล้องอะไรเงี้ยมันแบบ ใช้ energy เยอะมาก แต่ว่า มันก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป แต่ว่าผมอยากจะบอกว่าผมเป็นตัวของตัวเองมากๆ นั่นแหละ ต่อไปก็คือในไลฟ์สไตล์ผมก็จะมีอย่างหนึ่งที่เป็นรูปธรรมนะก็คือ I want to share you guys how I learn English. Anyway, like you can see how I can talk, right? So this is because I learned it by myself. I never go abroad. I never go to overseas. I never, like, you know what, I come and I'm really poor, so I cannot afford to go to take like a special course or talk like with English teacher. I think like back then around like 2 or 3 years ago, my English was not that good. So yeah, like I've been struggling a lot and I have a lot more to learn English, but I'm feel confident to talk to you in English because you know what? If I can learn it, if I can speak English like this, you can do too. Like everything, every tips I want to share to you guys like about how I learn English. I'm really excited to share to you guys about that. Yeah. แล้วก็ <laughs> นั่นแหละ อย่างที่ 3 สุดท้ายก็คือการทำ vlog ผมจะ challenge ตัวเองในการทำ vlog video โดยใช้ มือถือนี้ มันเป็น iPhone SE ก็คือเป็น iPhone 5S ซึ่งแบบมันเก่ามาก มันแบบ คือมันเก่าจริงๆประมาณ 8 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านั่นแหละผมแบบไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้นที่จะแบบว่าสามารถซื้อมือถือใหม่หรือว่ามีกล้องเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมชอบ mindset หนึ่งหรือว่าความคิดหนึ่งที่แบบว่า เฮ้ย ถ้าเราจะเริ่มอะไรบางอย่างอะ เราควรเริ่มจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเปล่า อย่างเช่นแบบตอนเนี้ย ผมอะ ใช้กล้องของที่ฝึกงานแล้วที่แห่งนี้ก็เป็น ที่ของที่ฝึกงาน อ๋อสวัสดีครับ <laughs> ใช่ ก็คือเราเริ่มจากสิ่งที่เรามีก่อน และหลายคนอาจจะคิดว่ากว่าจะเริ่มแบบทำ vlog หรือว่าทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ย มันต้องเริ่มจากการมีแบบกล้องแบบความคมชัดสูง หรือว่าต้องพูดเก่งๆ หรือว่าเอาจริงๆแล้วนะ มันควรเราสามารถเริ่มได้ ก็คือเรามีทุกอย่าง เรามีแบบมือถืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเริ่มจากมันได้เลย แต่ว่าที่ผมใช้กล้องของที่ฝึกงาน เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะทำวิดีโอให้แบบว่าดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ เพราะว่าเดือนหน้าผมอาจจะแบบจบจากที่ฝึกงานนี้แล้ว ผมก็เลยอยากจะใช้กล้องตรงนี้คืออย่างที่ว่าทำสิ่งที่เรามี do the best that you can ก็คือทำสิ่งที่เรามีให้ดีที่สุด ใช่ ประมาณนั้นแหละ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง challenge กับผม แล้วก็อยากจะให้คนลองติดตามดูว่ากล้องมือถือแบบประมาณนี้มันจะทำ vlog ได้หรอ มันจะโอเคหรอ อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆนะมือถือนี้มันแบบเสีย แบบตรงสายเสียบมันเสีย ผมต้องแบบฟังบลูทูธ ซึ่งแบบมันก็มีอะไรที่แบบว่าไม่ได้ perfect ไปทุกอย่างอย่างที่บอกผมไม่ได้ perfect อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เพราะฉะนั้นแหละ content ของช่องนี้ก็จะมีเรื่อง productivity lifestyle แล้วก็ vlog
เอาเป็นว่าแบตพอดีว่าแบตในกล้องมันหมดเนาะ แต่ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังติดตามผมอยู่ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สละเวลาแบบมาดูวิดีโอคลิปนี้ครับ ก็แล้วเจอกัน